สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้นะคะ เมื่อเช้าไปใส่บาตรทำบุญปล่อยปลาดุกมาจำนวน แปดสิบสาม ตัว เอาบุญมาฝากทุกคน ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะ ในวันนี้นะคะ แก้วอยากจะบอกว่าทำจิตใจให้สบาย อย่าคิดลบ เดี๋ยวทุกอย่างอะไรก็ดีขึ้น คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ตั้งใจฟังเลย อาทิตย์ให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบ ไม่ต้องไปฟังใคร ฟังตัวเองชอบเลขอะไรซื้อเลขนั้น รับรองคุณเฮงคุณปังแน่นอนค่ะ วันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่บุพการี ถ้าคุณแม่เสียชีวิตแล้วลองซื้อญาติผู้ใหญ่ที่มีชีวิตที่เป็นผู้หญิงแทนก็ได้ วันนี้เขาจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะ และคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ตั้งใจฟังวันอังคารให้ซื้อเลขเงินที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ เปิดในกระเป๋าสตางค์มาดูมีกี่บาทซื้อไปเลยนะคะ เปิดกระเป๋าดูเช็คเงินในกระเป๋าของสตางค์ของคุณดูว่ามีกี่บาทแล้วลองซื้อดู วันพุธนะคะ ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือของตัวเอง จะสองตัวท้ายสามตัวท้ายเลือกไปเลย หรือจะซื้อผลรวมก็ได้นะคะ แต่ในกรณีที่คุณมีเบอร์มือถือหลายเครื่อง ให้เลือกเครื่องที่ใช้บ่อยที่สุดค่ะ และวันพฤหัสบดีให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการศึกษาการเรียน วันนี้การศึกษาการเรียนจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณ และวันศุกร์ใครที่เกิดเหมือนหมอแก้ววันนี้ให้ซื้อเลขการทำบุญนะคะ วันนี้การทำบุญจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ และวันเสาร์นะคะ ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยนอนบ้านหลังไหนซื้อเลขบ้านหลังนั้นเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ใครดูคลิปนี้ดีอย่าลืมกดแชร์กดแบ่งปันให้ด้วยนะคะ